เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยไหมที่ว่า เลี้ยงมอนสเตอร่าแล้ว เขาจะคายใบแล้ว ในช่วงจังหวะ ที่เขากำลังจะคายใบอ่ะ เราแอบเอามือ ไปคลี่ไปคลายดูไหมว่าเขาจะด่างหรือเปล่า ยังไงนะครับ เหมือนกับบางตอนนี้นะครับ คือจริงๆแล้วตอนนี้นะครับ มันมีอยู่ใบหนึ่งครับ ที่ว่ามันด่าง นะครับ มันด่างน้อยนะ แต่มันก็ ปะปลายอ่ะ เป็นจุดนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ย แต่ว่ามันใบใหม่มันมาแล้ว แต่ก็ มันก็มีอีกใบหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ ใบเนี้ย เริ่ม เป็นราสนิมนะครับ แต่ใบใหม่ออกมาก็คงขอให้ปลอดภัยก่อน เดี๋ยวค่อยกำจัดใบนี้ทิ้งนะครับ โดยการน่าจะต้องตัด นะครับ ไม่ตัดไม่ได้หรอ ไม่ตัดก็ได้ครับ แต่มัน จะมีปัญหา มันจะลามใบดิครับ เพราะว่า พวกราสนิมเนี่ยมันเป็น โรคที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับวัสดุปลูกที่ได้รับความชื้นจนเกินไป นะครับ จริงๆแล้วต้นนี้ก็ ไม่ได้ว่าหรอกครับ ได้รับความชื้นเยอะจริงแหละ นะครับ เนื่องด้วยวัสดุปลูกนะครับ มันชื้นแฉะจนเกินไป นะครับ ประกอบด้วยแบบตัด ยอดหลายยอดมากเลยนะครับ เพื่อนๆ ตัดยอดออกไปสองแล้ว นะครับ นี่หน่อที่แทงออกมานะ ใบนี้ก็ยังไม่แฉก นี่ก็อยู่ใกล้ๆกัน นะครับ แต่นี่แหละใบใหม่ที่จะออกมานี่แหละจะด่างหรือเปล่านะครับ ถ้าด่างนี่ถือว่า อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ดีใจมากเลยแหละ การเลี้ยงมอนสเตอร่าเนี่ยครับ ใช่ว่า จะด่างตั้งแต่ตอนเพาะเมล็ดนะครับ มันมีลุ้น ตอนใบแฉกนะครับ ต้นนี้ตามจริงแล้วนะครับ เหมือนจะปล่อยขายแล้วเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าเห็นว่ามันมีความแปลกนะครับ มันมีความแปลก ก็เลยยักเก็บเอาไว้ นะครับ ผลปรากฏว่ามันด่างนะครับ ด่างแล้วอีกใบแถมมีโรคอีกต่างหาก ด่างโรคเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ด่างโรค ด่างโรคสนิม แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับคนรักต้นไม้นะครับบางมั่นใจบางเชื่อเหลือเกินว่า ต้องแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับต้นไม้ที่เรารักได้นะครับ เหมือนที่บางเคยบอกนะครับ มอนสเตอร่าเลี้ยงไม่ยากนะครับถ้าเราเข้าใจมัน นะครับ แต่เหมือนที่บางพูดตอนแรกแหละครับถ้าหากว่า เราเลี้ยงมอนสเตอร่าแล้วมันมีใบจะคายออกมานะมือเราเนี่ยอยู่ไม่นิ่งนะเพื่อนๆ แอบรู้สอดรู้สอดเห็นอยากรู้อยากลองนะครับว่า อยากให้มันคายเร็วๆอ่ะมันแฉกเยอะไหมมันจะด่างหรือเปล่า นะครับ ความรู้สึกเดียวกันนะครับ ทั้งคนเพาะคนปลูกคนขายคนเลี้ยงนะครับ เหมือนกันหมด นะครับ เดี๋ยวบางจะพาเพื่อนๆไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนั้นบางทำคลิปแต่ว่า ตัดต่อไม่เสร็จนะครับเลย ไม่ทำต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยดีกว่าใบใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆมาชมกันครับ โอ้นี่ไงเพื่อนๆ คลายแล้ว ใบใหม่คลายแล้วนะ สวยมาก นู่นอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ ขยับออกเยอะไม่ได้นะ เพราะว่า นี่ สวยมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้ใบอ่อน นะครับ ระยะเวลาที่มันคลายเต็มที่นะครับวันนี้วันที่สิบสามนะครับ สิบสามวันนะครับบางนับตั้งแต่วันที่สิบสามตั้งแต่มันออกยอดแบบนิดๆแบบเนี้ย ออกยอดแบบนิดๆแบบเนี้ย จนกระทั่งคลายใบนะครับใช้เวลาประมาณสิบสามวัน นะครับจริงๆแล้ว อยากถ่ายวิดีโอแบบ time lapse เหมือนกันนะครับ แต่กล้องของบังมันไม่พร้อม นะครับกล้องบังไม่พร้อมเพื่อนๆฝากกดติดตามนะครับ บังจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ได้มีโฆษณาได้มา support บัง นะบังก็จะได้ นำเสนอเกี่ยวกับต้นไม้ที่บังปลูกนะครับ ทั้งการปลูกการดูแลนะครับ ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นแก้ไขอะไรยังไงนะครับ เพื่อนๆก็ติดตามบังนะครับแค่นี้ก็เพื่อนๆสนับสนุนสนับสนุนบังแล้ว นะครับผมหรือว่าเพื่อนๆนะครับอยาก รู้เกี่ยวกับต้นไม้ต้นอะไรมีปัญหาต้นไม้เรื่องอะไร นะครับก็กดคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวบังจะพยายาม ศึกษาข้อมูลนะครับ แล้วก็มาประยุกต์ใช้ดูก่อน ถ้าประสบความสำเร็จ ล้มเหลว หรือว่าได้ผลแค่ไหน ได้ดีแค่ไหน บางก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ บางก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์